สัลเลขสูตร พระสูตรว่าด้วยการขัดเกลากิเลส ปัจจยปริคหญาณ เมื่อเจริญสติต่อไปจะเกิดญาณหยั่งเห็นเหตุปัจจัยของรูปนาม ปัจจยปริคหญาณ เมื่อสมาธิแก่กล้าขึ้น ผู้ปฏิบัติจะมีสติรับรู้ทุกสิ่งที่ตนกำลังทำอยู่ และรู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะทำสิ่งนั้นๆ เช่น เมื่อรู้สึกคันที่จุดหนึ่งในร่างกายในระหว่างที่เขากำลังตามสังเกตสภาวะพองและยุบของท้องอยู่ จะเกิดความอยากจะเกา เขาควรกำหนดรู้ความอยากนั้น และสังเกตการงอและเหยียดของนิ้วมือในขณะเกา เมื่อเขาตามสังเกตเห็นเช่นนี้ก็จะเริ่มเห็นความเป็นเหตุและผล ระหว่างจิตกับอากัปกิริยาต่างๆทางร่างกาย นอกจากนี้เมื่อมีสติในขณะที่เห็น เขาจะเข้าใจว่าการรับรู้ทางตาเกิดขึ้นได้เพราะมีประสาทตา มีวัตถุแห่งการเห็น และมีความสนใจที่จะรับรู้สิ่งนั้น โดยทั่วไปผู้ปฏิบัติมักจะเริ่มสังเกตเห็นกระบวนการรับรู้เช่นนี้ได้ จากการได้ยินก่อน คือเห็นว่าได้ยินเกิดขึ้นจากประสาทหู เสียง และความสนใจในเสียงนั้น โดยเฉพาะกรณีที่เสียงนั้นน่ารำคาญจนเขาไม่อาจวางเฉยได้ ระหว่างที่เขากำลังตามสังเกตสภาวะพองและยุบของท้อง จิตอาจเริ่มวอกแวกไปที่อื่น ถ้าเขาไม่สามารถสังเกตความอยากคิด จิตก็จะไหลไปตามความคิดฟุ้งซ่าน บางครั้งผู้ปฏิบัติกำหนดรู้ได้ทัน และกลับมาสนใจตามสังเกตสภาวะพองและยุบของท้องต่อไปได้ และเขาย่อมเข้าใจว่าการไม่ใส่ใจโดยแยบคาย อโยนิโสมนสิการ เป็นเหตุให้เกิดความฟุ้งซ่าน และการใส่ใจโดยแยบคาย โยนิโสมนสิการ ป้องกันไม่ให้ฟุ้งซ่าน บางครั้งผู้ปฏิบัติอาจรู้สึกคล้ายกับว่าจิตว่าง สภาวะพองและยุบของท้องไม่ปรากฏชัดเจน ร่างกายก็เหมือนจะหายไป และไม่มีอะไรให้กำหนดรู้เลย แต่ต่อมาเขาก็เริ่มสังเกตสิ่งที่มากระทบได้ทั้งหมด จึงเข้าใจว่าสติเกิดขึ้นได้เพราะมีอารมณ์มาให้รับรู้ นอกจากนี้ผู้ปฏิบัติยังรู้เห็นได้ว่ากระแสของรูปนามที่เป็นไปอย่างต่อเนื่องในชาตินี้ถูกปรุงแต่งขึ้นจากกรรมในอดีต ที่จริงความรู้ที่เกิดขึ้นในระดับนี้มีหลากหลายแง่มุมมาก แต่อาตมายกเอาเฉพาะประเด็นที่เด่นชัดบางข้อมาเป็นตัวอย่าง ญาณหยั่งเห็นความเป็นเหตุปัจจัยของรูปนามนี้เกี่ยวเนื่องกับความบริสุทธิ์จากการข้ามพ้นความสงสัย กังหาวิตรณวิสุทธิ ญาณนี้ต้องเกิดจากประสบการณ์ตรงที่รู้เห็นปัจจัยของรูปนามในปัจจุบันอย่างแท้จริง ไม่อาจเกิดขึ้นจากการคิดวิเคราะห์ คัมภีร์วิสุทธิมรรคกล่าวว่าเป็นญาณที่ทำให้ไปเกิดในสุคติภูมิและเป็นต้นทางสู่ความเป็นพระโสดาบัน แต่ผู้ปฏิบัติจะพอใจเพียงเท่านี้ไม่ได้ และต้องปฏิบัติต่อไป สัมมสนญาณ เมื่อเจริญสติต่อไป ผู้ปฏิบัติจะเริ่มเห็นความเสื่อมสลายไปของรูปนามตั้งแต่ต้นจนจบ ขณะที่ตามสังเกตอารมณ์กรรมฐานอยู่ และจิตหลุดออกไปคิด เขาจะรู้ได้ทันที และเห็นความคิดนั้นดับไป ก่อนหน้านี้เขาไม่อาจรับรู้ทุกความคิด แต่ในขั้นนี้จะจับได้ทันที และเห็นความคิดตั้งแต่จุดเริ่มต้น ตั้งอยู่และดับไปอย่างถี่ถ้วน และความคิดทั้งหลายก็มักจะดับไปเมื่อเขากำหนดรู้ความคิดนั้นๆ จึงเริ่มเกิดญาณที่ยังเห็นความไม่เที่ยงได้ชัดเจนขึ้น รูปร่างสันฐานของสิ่งที่ปรากฏขึ้นในจิตของผู้ปฏิบัติจะค่อยๆเลือนรางไป ภาพนิมิตต่างๆ เช่นต้นไม้ ผู้คน ภิกษุ เหล่านี้เป็นสมมุติสัจจะ แต่จิตที่รับรู้ภาพนิมิตนั้นๆ เป็นปรมัตถสัจจะ จิตที่กำหนดรู้ก็จะดับไปด้วย ผู้ปฏิบัติจึงเริ่มเข้าใจความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งปวง เมื่อกำลังเดิน ผู้ปฏิบัติจะพบว่าแต่ระยะที่เท้าเคลื่อนไปจะดับลงก่อนที่ การเคลื่อนไหวช่วงต่อไปจะเกิดขึ้น การเคลื่อนไหวแต่ละระยะที่ประกอบขึ้นเป็นแต่ละก้าว ทั้งการยก การย่าง และการเหยียบ แยกออกจากกันอย่างชัดเจน ไม่ติดต่อกัน แต่ระยะของการเคลื่อนไหวจึงปรากฏอยู่เพียงชั่วขณะ และเมื่อผู้ปฏิบัติสังเกตการพองและยุบของท้อง ก็จะปรากฏในลักษณะเดียวกัน เมื่อเริ่มเห็นความไม่เที่ยงในสิ่งทั้งปวงได้ เช่นนี้ คือเกิดญาณพิจารณาไตรลักษณ์ สัมมสนญาณ ญาณนี้จะทำให้ผู้ปฏิบัติตระหนักถึงความไม่น่าพอใจ ความทุกข์ ความถูกปรุงแต่ง และความไร้แก่นสารของสิ่งทั้งปวง ที่ได้ชื่อว่าญาณพิจารณาไตรลักษณ์ ก็เพราะญาณนี้จะทำให้ผู้ปฏิบัติครุ่นคิดกลับไปกลับมาซ้ำแล้วซ้ำอีก ถึงความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่มีตัวตน คือสามัญลักษณะสามของสังขารทั้งปวง ที่เพิ่งจะอย่างเห็น และจัดเป็นวิปัสสนาญาณลำดับแรกในวิปัสสนาญาณ10 ขั้น อุทยัพพยญาณ เมื่อผู้ปฏิบัติตามสังเกตต่อไปโดยเลิกพิจารณาไตรลักษณ์ในรูปนาม การรับรู้จะคมชัดและว่องไวขึ้นมาก สติจะต่อเนื่องและเป็นไปเองโดยไม่ต้องพยายามนัก ไม่ว่าอารมณ์อะไรจะปรากฏขึ้นก็สามารถรับรู้ได้อย่างรวดเร็วและชัดเจน และเห็นเพียงความเกิดขึ้นและดับไปโดยไม่เห็นการตั้งอยู่ของอารมณ์นั้นๆ เรียกว่าญาณหยั่งเห็นความเกิดดับ อุทยัพพยญาณ ในขั้นนี้สติและปัญญาจะเฉียบแหลมมากจนผู้ปฏิบัติสามารถสังเกตทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นได้ทัน แม้จะปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วมาก คล้ายกับว่าไม่มีสิ่งใดที่เล็ดลอดจากการสังเกตไปได้เลย ผู้ปฏิบัติจะเห็นแสงหรือโอภาสแปลกประหลาดต่างๆ และเกิดปิติซาบซ่านอิ่มเอิบ ซึ่งจะไม่เกิดขึ้นถ้ายังปฏิบัติไม่ก้าวหน้าถึงญาณขั้นนี้ และญาณนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าปฏิบัติผิดทางหรือปฏิบัติไม่ต่อเนื่อง ผู้ปฏิบัติจำเป็นจะต้องปฏิบัติอย่างไม่หยุดหย่อน ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยนอนหลับเพียงวันละไม่กี่ชั่วโมง จึงจะบรรลุญาณนี้และญาณที่สูงขึ้นไปได้ ประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่เกิดขึ้นในญาณนี้จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในการปฏิบัติธรรม ซึ่งจะส่งผลให้ได้เกิดใหม่ในภพภูมิที่สูงขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในมัชฌิมนิกาย อลคัทถูปัทมสูตรว่า บุคคลเหล่าใดเพียงมีความเชื่อและความเคารพรักในตถาคต บุคคลทั้งหมดนั้นเป็นผู้มีสวรรค์เป็นเบื้องหน้า คัมภีร์อรรถกถาอธิบายข้อความนี้ว่า คัมภีร์นี้มุ่งให้หมายถึงบุคคลผู้เจริญวิปัสสนาที่ยังไม่มีอริยธรรมอย่างอื่น มีแต่เพียงความเชื่อมั่นและความเคารพรักในพระตถาคตเท่านั้น จริงที่เหล่าผู้เริ่มปฏิบัติวิปัสสนา อย่างนี้จะเกิดความเชื่อมั่นและความเคารพรักในพระทศพลขึ้น จึงเสมือนว่าความเชื่อมั่นและความเคารพรักนั้นจูงมือไปสู่สวรรค์ ความเชื่อมั่นหรือศรัทธาในที่นี้ หมายถึงศรัทธาอันแรงกล้าที่เป็นผลจากการเจริญวิปัสสนา ศรัทธาเช่นนี้มักเกิดขึ้นได้ชั่วคราวในญาณขั้นที่ต่ำกว่านี้ แต่จะยังไม่เด่นชัดมาก เมื่อเริ่มเข้าสู่อุทยัพพยญาณจึงจะปรากฏอย่างชัดเจน คัมภีร์อรรถกถากล่าวว่าผู้ปฏิบัติที่มีศรัทธาเช่นนี้ เรียกว่าจุลโสดาบัน ซึ่งมีกล่าวถึงในคัมภีร์วิสุทธิมรรคว่าผู้ได้บรรลุปัจจยปริคหญาณ เรียกว่าจุลโสดาบัน ตามที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ภังคญาณ เมื่อปฏิบัติต่อไปจะค่อยๆเห็นการดับไปอย่างต่อเนื่อง แสงสว่าง ปิติ สุข และสภาวะธรรมที่น่าตื่นเต้นทั้งหลายจะหายไป สภาวะธรรมทางจิตจะเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นกว่าแต่ก่อน เมื่อผู้ปฏิบัติรับรู้สิ่งใดก็จะไม่ปรากฏรูปทรงสันฐาน และดับไปอย่างรวดเร็วมาก คล้ายกับว่าดับไปก่อนที่ผู้ปฏิบัติจะกำหนดรู้เสียอีก เช่น ในการตามสังเกตการพองและยุบ ผู้ปฏิบัติจะไม่มีภาพของท้อง ตัวหรือขา ปรากฏขึ้นในใจเลย อารมณ์ที่ตามสังเกตจะไม่ย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แต่จะดับลงทันทีณที่นั้นๆ ทั้งสิ่งที่ถูกรู้และจิตที่รับรู้จะดับไปพร้อมกัน การหยั่งเห็นเช่นนี้ เรียกว่าญาณหยั่งเห็นความดับ ภังคญาณ ซึ่งไม่อาจบรรลุได้ด้วยการคิด แต่บรรลุได้ด้วยสติตามสังเกต เช่น เมื่อผู้ปฏิบัติสังเกตการกำมือและแบมือ จะไม่รับรู้ถึงรูปร่างของมัน และไม่เห็นภาพการเคลื่อนไหว ผู้ปฏิบัติจะเห็นแต่ความดับไปของจิตที่รับรู้ และสิ่งที่ถูกรู้เป็นคู่ๆไม่ติดต่อกัน เมื่อสังเกตการพองและยุบของท้องก็จะเห็นในลักษณะเดียวกัน เนื่องจากผู้ปฏิบัติเห็นทุกสิ่งที่กำหนดรู้ล้วนดับไป จึงไม่มีทางที่จะยึดถือว่าอะไรเที่ยงพึ่งพาได้หรือมีแก่นสาร ผู้ปฏิบัติหยั่งเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งทั้งปวงว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่มีตัวตน วิสุทธิมรรคกล่าวว่าญาณนี้ทำให้ผู้ปฏิบัติพ้นจากความเห็นผิดว่าเที่ยง เป็นสุข และมีตัวตนได้อย่างสมบูรณ์